รู้ยังวิธีอัดคลิปแจ้งแบนแจ้งบอทแจ้งบั๊กทำง่ายๆทำตามนี้ สวัสดีครับผมเอ็มคุง StopsGame หยุดหัวใจไว้ที่เกม มีถามเข้ามานะครับว่าเราอัดคลิปเนี่ยเราส่งบั๊กแจ้งแบนเราถ่ายคลิปจากมือถือได้ไหม จากการอัดบนหน้าจอได้ไหมบอกเลยว่าได้นะ แต่มีดีกว่านั้นและง่ายกว่านั้นครับไม่ต้องไปเปิดอะไรแอปพลิเคชันอะไรให้วุ่นวายอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตย่อตัวละครผมก่อนนะเป็นไงวันนี้มีปีกด้วยนะโอเคมาต่อกันนะก็คือว่าด้านซ้ายบนเห็นไหมให้เราคลิก dropdown list ตรงนี้มานะครับมันจะมีข้อความเต็มหมดเลยรูปภาพที่เราจะต้องคลิกเลยก็คือรูปภาพที่เป็นรูปกล้องตรงนี้ไหมครับอ่าหรือเขาจะเขียนว่าเล่นซ้ำนั่นแหละให้คลิกขึ้นมาครับปุ๊บมันจะขึ้นอะไรแหละตัวเนี้ย สามารถลากได้นะครับเป็นการอัดคลิป Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกมเติมเกม Ragnarok ถูกที่สุดคุ้มที่สุดถูกกว่าเติมเองแน่นอนไม่ว่าจะเป็น Ragnarok Origin Ragnarok X Next Generation Ragnarok Classic ที่เราคุ้นเคยและ Ragnarok ภาคอื่นมีให้เติมมากมายเติมได้ทั้งเว็บและ ไลน์ Richman Shop เติมเกมในเว็บรับ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ผ่อนชำระนานสูงสุดสิบเดือนมีบริการเติมเกมชั้นนำมากมายตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงต้องที่ Richman Shop เท่านั้น มันจะเล็กๆหน่อยเนาะผมจะอธิบายให้ฟังก็แล้วกันครับตรงนี้จะเป็นเวลาในการอ่านเนาะตัวนี้ก็คือปิดออกไปนะจบอันนี้เปิดตัวเลือกนะครับส่วนตัวนี้เริ่มบันทึกโอเคไหม อ่ะทีนี้ผมกดตัวเปิดตัวเลือกก่อนนะครับพอเปิดมามันจะติ๊กหมดอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดเราอยากจะไม่ติ๊กหมดนะครับเช่นเราไม่อยากให้เห็น skill เห็นอะไรก็ติ๊กออกไปปาร์ตี้ ต้องบอกก่อนนะครับว่าข้อดีของการอ่านแบบนี้ความแตกต่างคือตรงนี้ครับรายละเอียดพวกนี้มันมีความสำคัญ ยกตัวอย่างเช่นนะครับผมจะกดตัวนี้ปิดตัวเลือกไปก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะเริ่มอัดนะให้เราสังเกตนะครับว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้างอ่ะเดี๋ยวผมลองตั้งปาร์ตี้นะ ปุ๊บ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 นะตั้งปาร์ตี้นะมาปกติเวลาอัดหน้าจอเนี่ยเราไม่สามารถมาดูย้อนหลังได้ไม่ว่าจะเป็นปาร์ตี้เป็นแชทอะไรต่างๆแต่อันเนี้ยมันทำได้ระดับหนึ่งเลยนะเดี๋ยวลองไป test กันว่ามันได้จริงๆหรือเปล่านะโอเคมาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะให้เพื่อนเนี่ยกดเริ่มบันทึก ใส่ชื่อตรงนี้ลงไปเช่น M M M อ่าแล้วก็กดตรงนี้นะสอนตรงนี้นะเริ่ม เห็นไหมครับมันจะหมุนอย่างนี้แสดงว่ามาถูกทางแล้ว โอเคเดี๋ยวผมลองเดินดูนะตรงนี้ผมแอบซ่อนไปนิดหนึ่งตรงนี้อ่าเดินดูปุ๊บปุ๊บสมมติเราเห็นว่าเอ้ยคนนี้โกงหรือเปล่าเนี่ยใส่หมวกโกงนะให้เราเนี่ย ควรจะเอาเมาส์ไปวางให้เห็นชื่อเขาด้วยนะครับ เอาเมาส์ไปวางให้เห็นชื่อด้วยนี่คือวิธีการอัดนะส่วนตัวละครเราปาตรงปาร์ตี้ skill เราไม่ต้องเปิดเลยนะครับเดี๋ยวดูนะอันนี้ผมไม่ได้เปิดนะเดี๋ยวลองมาดูกันนะทีนี้เดินต่อครับเฮ้ยบอทหรือเปล่าเนี่ยอ่าเอาเมาส์ไปจิ้มเลยนะขออนุญาตเพื่อนๆด้วยนะ ไม่ใช่บอทหรอกทดสอบทดสอบ นี่คือการอัดไปประมาณหนึ่งนาทีแล้วนะครับอ่าทีนี้ ผมก็จะกดหยุดเลยนะทีนี้กดหยุด ปุ๊บทีนี้มันก็จะอัดแล้วนะครับลงไปอ่าพอกดหยุดเสร็จนะก็กด จบไปเลยครับปุ๊บแค่นี้เรียบร้อยเลยนะเบื้องต้น ทีนี้วิธีการเปิดถ้าเราอยากจะดูย้อนเองก็ได้นะครับ หรือเราจะส่งไฟล์ตัวนั้นนะให้กับ ticket โอเคนะ ให้เพื่อนๆเนี่ยออกไปที่ตัวละครนะครับ กด ESC หรือ Escape ที่แป้นคีย์บอร์ด เสร็จแล้วก็กดปิดออกไปเลยครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูนะ กดปิดออกไปเลยครับ พอเรากดปิดนะ หรือเราเริ่มใหม่ก็ได้เนาะ มันจะมีตรงนี้ครับ สังเกตไหมตรงนี้ เขียนว่าผมเลื่อนลงมานะ เขียนว่า replay นี่คือการดูเล่นไฟล์ย้อนหลังได้ อ่า เดี๋ยวลองจะกดดูนะครับ กด replay ฟึบ มันจะขึ้นแบบนี้เลยครับ ที่เราอัดไว้เห็นไหมเต็มไปหมดเลย เสร็จแล้วผมเลือกเมื่อกี้ เอ็ม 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 นะ ตรงนี้ เอ็ม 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 นะ เสร็จแล้วผมก็กดโอเคครับผม คือที่เห็นตอนนี้คือผมเดี๋ยวให้ดูเมาส์ผมขยับนะครับ ตอนนี้ผมไม่ได้เป็นกลัวคุบนะผมลองคลิกดูนะ เนี่ยได้ยินเสียงคลิกอยู่ไหมเนี่ยขยับไม่ได้นะ เพราะว่านี่คือไฟล์บันทึกครับผม ดูสังเกตจากตัวนี้ได้นะครับ นี่คือไฟล์บันทึกที่จะเล่นได้ โอเค ผมจะกด play ตรงนี้นะครับหนึ่งสองสามปุ๊บ พอกด play ปุ๊บทุกอย่างจะขึ้นหมดเลยไหมครับ เห็นไหมนี่มันจะวิ่งแถบวิ่งอยู่นะ นี่นี่ผมไม่ได้คลิกนะเห็นไหมเมาส์ผมยังอยู่อย่างนี้อยู่เลยนะครับ คือมันเดินตามแบบที่ผมทำเมื่อกี้เลย ลองนึกภาพนะครับ อย่างเงี้ยคือการอัดคลิปที่ดีที่สุดในการส่ง ticket เห็นไหมครับ ที่ผมพูดว่าเนี่ยคนเนี้ยเดินตามคนนี้ เออคนนี้คือใครนู่นนี่นั่นเห็นไหมครับ ทีนี้วิธีการนะ ให้เรากด Alternate S ขึ้นมาก็ยังได้ครับ ผมกดเลยนี่ นี่คือการดู skill เลยนะครับ นี่แบบดูสดๆนะ จากการอัดคลิป เออไม่รู้สดหรือเปล่านะ ซึ่งบอกเลยว่าเนี่ยแหละเวลา จี เอ็ม เขาดูได้นะครับว่ามี status มี bug อะไรเงี้ยเขาดูได้หมดเลยเห็นไหมครับเนี่ยเขากดปาร์ตี้ก็ได้ Alternate Z ขึ้นมาเขาก็เห็นเหมือนกันครับ เห็นไหมผมไม่ต้องกดนี่คือหน้าจอที่ผมอัดนะ เห็นไหมมันหยุดแล้วมันมันครบแล้วถูกไหมครับ แต่ทำไมผมยังเปิดปาร์ตี้ได้เปิดเอ่อกิลเปิดอะไรได้หมดเปิด status ได้หมดเลย เพื่อที่จะมาดูว่ามี bug อะไรหรือเปล่า ถ้าเราแจ้ง bug นี่คือวิธีการอัดคลิปที่ถือว่าดีมากๆนะครับใครที่ยังไม่รู้วิธีนี้อย่าลืมไปใช้แล้วก็สามารถไปแจ้ง ticket ได้ง่ายมากขึ้น ทีนี้ก็จะมีคำถามว่าอ้าวแล้วจะเอาไฟล์นั้นส่งให้ยังไง คือเราดูกดที่ replay ดูได้ แต่ถ้าจะส่งไฟล์ ticket เราจะส่งยังไงนะครับ ให้เพื่อนเข้าไปที่อ่าไปคลิกขวาที่ไอคอน Ragnarok Classic นะหรือใครจะกดโฟลเดอร์เข้าไปเองก็ได้นะครับ แต่ถ้าผมแนะนำว่าคลิกขวาแล้วก็เลือกเป็น Open File Location พอเราเลือกเสร็จอ่ะมันจะเด้งหน้าจอเข้าไปในโฟลเดอร์ Ragnarok ทั้งหมดใช่ไหมครับผมขึ้นหน้าจอให้ดูแล้วตอนนี้นะก็คือโฟลเดอร์ของ Ragnarok นั่นแหละ พอเราเข้ามาแล้วให้เราไปหาคำว่า replay ตรงนี้เห็นไหมครับผมจะ double click นะ replay พอเข้าโฟลเดอร์นี้เห็นไหมครับเมื่อกี้ตัวเดียวกันเลยสามอันที่ผมอัดไว้ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้เราเนี่ยกดตัวนี้ส่งไปนะครับแล้วก็ zip ไฟล์ไปก่อนเนาะ zip ไฟล์ WinRAR WinZip ก็ได้เนาะแล้วก็ส่งไปทาง ticket ผ่านเมลอะไรก็ว่าไปนะครับลองติดต่อกับเซิร์ฟเวอร์อีกทีนึงว่าให้ส่งแบบไหน นี่คือวิธีการอัดคลิปและส่งแบบน่าจะดีที่สุดสำหรับข้อมูลที่ละเอียดนะแม้แต่ข้างคนมาดูย้อนหลังนะเขาก็สามารถดูได้ว่าในนั้นเราอัพสกง skill อะไรเป็นยังไงบ้างนะครับอย่าลืมนะเงื่อนไขคือเวลาเราไปเจอใครอย่าลืมเอาเมาส์ไปวางที่ชื่อเขาด้วยนะครับถ้าเราจะอัดเพื่อที่จะบอกว่าตัวนั้นอ่ะมีอะไรผิดปกติหรือเปล่า นี่คือทั้งหมดทั้งมวลนะครับสำหรับคนที่กำลังจะอัดคลิปยังไงถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยก็ฝากเพื่อนกดถูกใจกดไลค์กดแชร์เดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่ในวันต่อไปสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอทุกคนโชคดีครับไป